ทำงานมาทั้งวัน เชนจึงเผลอหลับไปจนถึงตอนเช้า และพบว่ายอดนั้นได้หายตัวไปแล้ว
ไอ้เต้าเต้าหมอบเต้า
ซึ่งเมื่อเชนเดินลงมาดูตรงที่ยอดนั้น เขาก็ได้พบกับกล้องวิดีโอของยอดที่ถูกวางทิ้งเอาไว้
เต้า
และเมื่อเชนลองเปิดวิดีโอที่อยู่ในกล่อง
เปล่า น้องเกือบตก หนู
เขาก็ได้เห็นภาพของยอด
ใช้กล้องถ่ายไง
ที่กำลังตะเกียกตะกายหนีบางอย่างด้วยความกลัว
ไอ้เต้า
เชนจึงเดินทางไปหายอดที่ห้องพัก
เต้า
เพื่อถามว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งเมื่อมาถึง เชนก็พบว่าพัดลมและทีวี
ไป
มันถูกเปิดทิ้งเอาไว้ราวกับมีคนอยู่ในห้องตลอดเวลา
ไอ้เต้าหมอบเฮ้ย
แต่กลับไม่มีวี่แววหรือเสียงตอบรับของยอดเลยแม้แต่น้อย
ไปไปไป
จนกระทั่งเชนเดินเข้าไปในส่วนที่เป็นห้องนอน
คิด
เขาก็ได้พบกับรอยเท้าเปื้อนเลือดที่เดินออกมาจากตู้เสื้อผ้าและหายไป
ไอ้เต้า
แต่ในตอนที่เชนกำลังจะกลับบ้าน
เต้ากูก็ตกใจ
เขาก็ได้เจอกับแก๊งขายซีดีเถื่อนที่มาทวงเอาหนังซูมของพวกมัน
มึงเงียบ เงียบ เงียบ
เชนที่ไม่มีทางเลือก
เงียบ เงียบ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 
เขาจึงต้องแอบย้อนกลับเข้าไปในโรงหนัง
ไอ้เต้า
และทำการซูมหนังอีกครั้งตามลำพัง
ตาหมอเอ้ย ตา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 พ่อมึงตาย
จนเมื่อถึงฉากที่มีรอยเท้า ของวิญญาณชบาที่อาฆาตแค้นเดินออกมาจากตู้เสื้อผ้าและพาตัวเด็กไป ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เชนนึกขึ้นได้ว่านั่นมันเป็นรอยเท้าแบบเดียวกันกับที่เขาเจอในห้องของยอด
เต้า
ด้วยความสงสัย เชนจึงเดินออกไปโทรหายอดที่หน้าโรงหนัง
เต้าหมอบไอ้เต้า
แต่สิ่งที่เขาได้ยินมันกลับเป็นเสียงมือถือของยอดที่ดังอยู่ไกลๆ
เต้าเต้าเต้า เต้า
เชนจึงพยายามเดินหาว่าเสียงมือถือมันดังมาจากที่ไหน
เต้า
จนเมื่อมาถึงจอที่กำลังฉายหนัง
เต้าหมอบ
เชนก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เขาได้เห็น เพราะภายในหนังที่กำลังฉาย
เต้า ไอ้เต้า
มันมีภาพของยอดที่ถูกฆ่าและถูกควักลูกตาทั้งสองข้างออกไป และที่ข้างศพของยอดก็มีมือถือที่เชนกำลังโทรหาดังอยู่
โอ้ย
ด้วยความสับสนและตกใจ
เต้าขึ้นมา
เชนจึงรีบเก็บข้าวของและเดินทางกลับห้องพักในทันที
นี่ ตรงนี้
โดยที่เชนไม่รู้เลยว่า
เต้าหมอบ
เขาได้พาบางอย่างจากโรงหนังกลับมาด้วย
มึงอย่าลงนะ
และในคืนนั้น เชนก็ได้เจอกับรอยเท้าเปื้อนเลือดแบบเดียวกับที่เขาเจอในห้องของยอด
อย่าลงมันมีกับดักอยู่นะ
ซึ่งเมื่อเชนเดินตามรอยเท้าไป
ไอ้เต้าเต้าหมอบ
เขาก็ได้เห็นวิญญาณของชบาที่กำลังนั่งหวีผมอยู่หลังผ้าม่าน
ไอ้เต้า
และเมื่อเชนตัดสินใจเปิดผ้าม่านออก เงาร่างของชบาที่เชนเห็น มันก็กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย
เต้าหมอบ
เหลือไว้เพียงหวีเก่าๆอันหนึ่งที่มีเส้นผมของมนุษย์ติดอยู่ ในเช้าวันต่อมา ด้วยอาการที่แปลกไปของเชน ส้มที่เป็นแฟนเก่าจึงเดินเข้าไปหาเชนที่ห้องฉายหนังเพื่อถามว่าเขาเป็นอะไร แต่ส้มก็ได้เจอกับกล้องวิดีโอที่เชนวางทิ้งเอาไว้
ฮะ
และได้เห็นภาพของยอดที่กำลังหนีบางอย่างด้วยความหวาดกลัว
เฮ้ย ไม่เดี๋ยวสิ
เชนจึงพยายามอธิบายกับส้มว่า
อยู่นี่สิ
ผีของชบาที่อยู่ในหนังนั้นมันมีจริง และมันก็ได้ฆ่ายอดตายไปแล้ว และกำลังจะมาจัดการเขาในไม่ช้า ซึ่งแน่นอนว่าส้มไม่มีทางยอมเชื่อในสิ่งที่เชนบอก
อะไรแม่
แต่หลังจากนั้น เชนก็ได้เจอกับวิญญาณของชบาที่พยายามตามเล่นงานเขาตลอดเวลา
เออจริง
ทั้งในโรงหนังที่เขากำลังดูและทางเดินที่ออกมาจากโรงหนัง จนกระทั่งเชนวิ่งหนีเข้าไปในลิฟต์เพื่อจะลงไปชั้นหนึ่ง แต่เขาก็ถูกวิญญาณของชบาตามมาหลอกหลอนจนเกือบจะช็อกและขาดใจตายคาลิฟต์ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ส้มเริ่มคิดว่าสิ่งที่เชนพูดกับเธออาจจะเป็นเรื่องจริง และเขาก็อาจจะกำลังเจอกับวิญญาณของชบาอยู่จริงๆด้วยความสงสัย
Hey ตาหมอ
ส้มจึงลอง หาข้อมูลเกี่ยวกับคดีของชบา
Squeeze pussy crazy His puppy eye just
และเธอก็ได้พบว่า
into my eye.
ยังไม่มีใคร ได้พบศพของชบาเลยตั้งแต่วันที่เกิดเรื่อง
Hi guys, that's guy.
ส้มจึงได้บอกกับเชนที่เพิ่งจะฟื้นคืนสติกลับมาว่า
เก้าไอ้เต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 ้า
น่าจะเป็นเพราะศพของชบาที่หายไปและไม่ได้จัดงานเผาตามพิธีทางศาสนา
ไอ้เต้า น่ารัก
จึงทำให้วิญญาณของชบาเกิดความอาฆาตแค้นและไม่ยอมไป
Squeal pussy crazy His puppy eyes and turns is
สู่สุคติ ซึ่งทางเดียวที่น่าจะหยุดเรื่องนี้ได้
my eye. That's guy.
ก็คงมีเพียงต้องหาศพของชบาให้เจอและนำมาทำพิธีเผาอย่างถูกต้อง
เพื่อนไอ้เต้าเนี่ยไอ้นกของมีนามันชื่อไอ้เต้า
ทั้งสองจึงตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านของชบา
ตะหมอบ
ตามตำแหน่งที่ ส้มค้นหาเจอใน
Squeal cause crazy His puppy
เว็บไซต์ ซึ่งเมื่อมาถึงส้มก็พบเพียงบ้านร้างที่ใช้เป็นฉากของการถ่ายทำหนังเท่านั้น
off I guess. น่ารักเปล่าเนี่ยน่ารักไหม
แต่เชนกลับได้เจอกับวิญญาณของชบาที่ลวงตาเชนในร่างของส้มพยายามดึงเขาให้เข้าไปในความมืดและยื้อยุดฉุดกระชากกันจนเชนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งหลังจากที่เชนรอดมาได้เขาก็ไปทำแผลที่โรงพยาบาลในอำเภอ และหมอก็ได้ถามเขาว่าไปทำอะไรมา แต่เมื่อเชนบอกว่ามาตามหาศพของชบา หมอกลับบอกว่าชบาตัวจริงนั้นยังไม่ตาย
น่ารัก
แต่ถูกตำรวจช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน
นี่น่ารักปะ
และพาตัวส่งไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช ทั้งคู่จึงเดินทางไปยังโรงพยาบาลที่หมอบอก และได้พบกับชบาตัวจริงที่อยู่ในสภาพของหญิงแก่สติฟั่นเฟือน และนั่นก็ทำให้ทั้งคู่ถึงกับทำอะไรไม่ถูก เพราะสิ่งที่ทั้งคู่คิดมาตลอดนั้น
เปล่าคู่มาขึ้น
ดัชชี่ทุกวัน ดีทุกวัน
โอเคฟังต่อ
มันกลับไม่ใกล้เคียงกับความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว
His fear pussy crazy
ซึ่งใน ระหว่างที่เชนกำลังสับสน เขาก็ได้เห็นป้ายโฆษณาหนังเรื่องวิญญาณอาฆาตที่หน้าโรงหนัง
Puppy eyes and eyes my eye.
และมันก็ทำให้เขาคิดขึ้นได้ว่า วิญญาณร้ายที่กำลังเล่นงานเขามันไม่ใช่วิญญาณของชบา แต่เป็นวิญญาณของอิงจันนักแสดงในเรื่องที่สวมบทบาทเป็นชบา ทั้งคู่จึงตัดสินใจเดินทางไปยังบริษัทที่เป็นผู้สร้างหนังเรื่องวิญญาณอาฆาต และมันก็ทำให้ทั้งคู่ได้รู้ว่า ทุกคนที่เคยอยู่ในบริษัทแห่งนี้ต่างก็หายตัวไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ แต่เพราะจะต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนักแสดงชื่ออิงจันกันแน่ เชนกับส้มจึงแอบทุบกระจกเข้าไปในบริษัทและค้นหาทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจจะเป็นคำตอบของเรื่องราวทั้งหมด ส้มตรวจสอบรายชื่อของทีมงานและพยายามโทรติดต่อกับพวกเขาทุกคน
น่ารักจังเล
แต่ก็ไม่มีใคร
ย
ที่จะสามารถติดต่อได้เลยแม้แต่คนเดียว
น่ารักเปล่า
จนกระทั่งเชนได้เจอกับเทปเบื้องหลังการถ่ายทำ
<laughs>
ในฉากที่ชบาถูกแขวนคอตาย ซึ่งภายในเทปม้วนนี้มันเป็นภาพของอิงจันนักแสดงหญิงวัยกลางคนที่รับบทเล่นเป็นชบา แต่ในฉากที่ถูกแขวนคอเธอกลับแสดงได้ไม่สมบทบาทและต้องถ่ายซ่อมซ้ำแล้วซ้ำอีกถึง 25 เทค จนทำให้ผู้กำกับและทีมงานเริ่มไม่พอใจกับการแสดงของอิงจันและต่อว่าเธอด้วยถ้อยคำที่รุนแรง เธอจึงขอโอกาสแก้ตัวครั้งสุดท้ายพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษทีมงานทุกคน และในครั้งนี้อิงจันก็เล่นได้อย่างสมบทบาททั้งท่าทางที่เหมือนจะขาดใจและน้ำเสียงที่เหมือนกำลังจะตาย ซึ่งในขณะที่ผู้กำกับและทีมงานกำลังอินกับ
น่ารัก